อ่ะหนูสัญญา หนูน้องเพชร ปุริสาย หนูสัญญา ว่าจะเป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารัก เอาอย่าทำกันดิโอ้ยเป็นเด็กน่ารักพูดก่อน เอาป้าเอาป้าเป็นเด็กน่ารัก ของใครของใคร
ของใจแจ๋
ของใครของใคร
ของใคร
ของพ่ออะไร
ของพ่อลอย
อ่ะของแม่อะไร
ของแม่พ่อ
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อไทยขัว
แม่ชื่อสายขวาแม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อไทยขัว
รักแม่เท่าไหน แม่ชื่อแอนใช่ไหมมาแล้วไปแล้วมีคนเข้าต่อคิวแล้วมีคนต่อคิวแล้ว <laughs> เอามาหนูสัญญา ว่าหนูเล่นแล้ว พูดก่อน <laughs> หนูจะคืนใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวคน
ขอนี้หน่อย ขอไข่หน่อยไป อีกลูกนึงป้าแอ๋วไข่ให้อ๋อไปขอนะป้าแอ๋วจ๋าขอไข่หนึ่งลูก
ของไอ้น้อยน้อย
หนูเดินไปหนูเดินไปเลยหนูเดินไปกินปลาหมึกก็ได้อ่ะกินข้าวด้วยเอาข้าวใส่ด้วยค่ะ
นั่งดีๆนะลูกพลอย ข้าวกับปลาหมึกดิแซ่บบ่เพชร
ให้ลุงใส่ได้ไหมคะ
นี่ไงลุง
เอาคนละอัน
ลุงวิทย์ยังไง
เอาเอา
เดี๋ยวประกอบให้เรียบร้อยก่อนยายจะให้ใส่ยาย
เอา
ไม่
อ๋อ มันเป็นที่ยิงไม่ได้หรอกลูกมันจืด
อันนี้อ่ะนี่
เอาของหนูเอาอีกอันนึงนี่มีของหนูก็มี
มันจะมีอ่ะใส่เอาใส่
จะใส่น้ำเดี๋ยวมันจืด
นั่นไงไปเลยค่ะ
ถอยถอยค่ะ
ถอยถอยค่ะถอยถอยหน่อยค่ะ
เอาไหมนี่
ไม่เอาไม่เอาจริงๆนะ